คุณเห็นลุคเขาในเรื่องนี้นี่ถึงกับคันหัวหยิก
ใช่เพราะว่านางไม่ยอมบอกทั้งหมด
ๆเหรอ
เล่นไลน์แล้วก็มีแบบ
ครับ
เซ็กซี่นิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยเรา
เซ็กซี่นิดหน่อยก็ไม่ได้บอกอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ขีดเส้นใต้คำว่านิดหน่อย
นิดหน่อย
แต่เราก็รู้สึกตกใจฉากที่แบบนัวกับพระเอก
เออ
แล้วแบบพระเอกลากไปวางไว้บนเคาน์เตอร์แล้วแหกขาออกเงี้ย
เออ โอ้โห
เราก็แบบเฮ้ย
มันเป็นมุมกล้อง
เฮ้ยแต่เรายังไม่มีอย่างงี้เว้ย
มันไม่โดน
ไว้
อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะดิฉันยกเคาน์เตอร์ให้เลยอ่ะ
อะไรวะ
โอ้โห
อยู
เหรอ
ไม่ใช่สิ
่ กันมา14-15 ปีไม่มีดอกแบบนี้สักดอกเลย
โอ้โห
คุณต้องไปว่าผู้
นี่มีดอกแหก
มุมกล้อง
กำกับ
ขาด้วยแหกขาเงี้ย
ได้ละนั่นคือแบบแล้วบอกว่านิดหน่อย
นี่ไม่นิดแล้ว
ถ้าเกิดบอกว่า แบบเรื่องนี้มีแบบเซ็กซี่เยอะนี่ก็คือแหวกจนกลับไปชนกันข้างหลังเข่ากันไป
โอ้สงสัย
เดี๋ยวไม่ใช่ไก่ย่าง
ชนข้างหลัง เย้ดูจบแล้วอย่าลืมนะกด subscribe YouTube Channel ของ GMMTV ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญกดรูปกระดิ่งนะจ๊ะเพื่อจะได้แจ้งเตือนว่าเฮ้ยเรามีคลิปใหม่ๆมาให้ท่านเพลิดเพลินแล้วดึง